ขับไปไหนกันเนี่ยเราต้องขับระวังอ,อะไรอะโอ้โหเหมือนอาชีพไ,ไง<า>ไม่ต้องมองถนนก็ขับได้มองทางไงลูกข้างหน้ามีรถไหมมีเบกเบกมีไหมไม่ใช่แล้วมีสิมีสิก็ต้องหลบสิ <laughs> ข้าเป็ดนเลยเอิ่มจะโอเคถึงยังถึงแล้วไหนอ่ะจอดยังอ่ะไม่จอดเลยอ่ะยังอ่ะ,ะ,ะ <laughs> โอเคโอเคถึงยังถึงแล้วถึงแล้วครับจ,จีบบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายพี่จีมอนโอ้โหอืมจีได้สี่สิบเลยอ่ะ はイ bye bye.